คนวันนี้เราจะมาเล่นเอาชีวิตรอดใน Minecraft EP
สี่มั้ง
น่าจะ4หรือ3นี่แหละครับจำไม่ได้แล้ว เดี๋ยวเราจะเริ่มไปเล่นกันเลยนะครับ
ผมเข้าเล่นไม่ได้นะครับท่านผู้ชม ไม่รู้เกมมันเป็นอะไร
ใช่ครับน้ำเหนือไม่รู้เกมเป็นอะไรนะครับ อยู่ๆเข้าแล้วก็หลุดเข้าแล้วก็หลุด นี่นะครับ ทุกคนจะเป็นบ้านของเรา แล้วผมจะพาทัวร์บ้านนะครับ EP นี้ อันนี้จะเป็นห้องของผมนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ
ไฮโซปิงมากเลย
และนี่จะเป็นชั้นล่างของบ้านนะครับ
โอ้ยยย
ตรงนี้ก็จะเป็นที่เก็บของ
ย
ตรงนี้จะเป็นเตาเผานะครับ ตรงนี้จะเป็นที่เก็บของอีกที่หนึ่งนะครับ ซึ่งจะมีของบางส่วน
ทำไมออมไม่สร้างบ้านแบบติดกันอะแบบสะพานไว้ข้ามอะพอตอนข้ามไปอะมันก็จะมีบ้านอีกหลังนึงอะที่เอาไว้เก็บของอะ
มันไม่สวย ถ้าจะทำให้สวยมันต้องทำทางใต้ดิน
ก็นั่นแหละทำทางใต้ดินอ๋อแต่ว่าขี้เกียจใช่ไหม
ใช่ ที่แกมาขุดดินนะ นี่นะครับทุกคนจะเป็น
เอาก็ขุดหินดิ
นี่นะครับทุกคนจะเป็นที่ใต้บันไดนะครับ สามารถเก็บของได้ หรือว่าผมจะสามารถเอาขวานมาขุดตรงนี้ แล้วก็เอาของมีค่ามาแอบเหนือได้นะครับ
แล้วออจะบอกทำไม งั้นเขาก็รู้แล้วสิ
เขาไม่ได้เก็บของมีค่าตรงนั้น นี่นะครับ ทุกคนก็จะเป็นที่ที่ห้องเหนือนะครับ
เอางั้นแบบนี้ก็เรียกดราม่าสิ
ทำไมอ่ะ
ซ่อนของลับเอาไว้เหมือนผัวเมียกันน่ะ คนหนึ่งเป็นผัวผัวซ่อนตังไว้ใส่ แล้วก็อีกคนหนึ่งหาตังไม่เจอ
แต่เขาไม่ได้แอบตรงที่เขาบอก
นั่นซ่อนตังเหมือนเดิมเลยดราม่าแน่นอน
แต่ว่าเราก็ใช้ด้วยกัน นี่เขาจะมาเก็บตรงนี้
เชื่อเขาดราม่า
นี่เขาจะเก็บนี่ นี่นะครับทุกคน
ยังไงเขาก็เข้าไม่ได้อยู่แล้ว
เดี๋ยวมานี่ก่อน เดี๋ยวเราจะไปขุดแร่กันเลยนะครับ อันนี้จะเป็นชุดเกราะนะครับ แต่ครับมาก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไร ก็ช่างหัวมันครับ
เล่น Baby in Yellow ดีกว่า ท่านผู้ชมรู้จักเกมหนึ่งที่ชื่อ Baby in Yellow ไหมครับ
อย่าพู ด เบบี้กับสีเหลือง นี่นะครับทุกคนผมขออนุญาตปรับเป็นโหมดอะไรอะ
Peaceful
ผมขอปรับเป็นโหมด peaceful นะครับ
พีท
peaceful เพราะว่าผมลงถ้ำแล้วผมก็จะโดน jump scare ครับ ใช่
เขาอะก็เคยโดนเขาเคยโดน creeper jump scare เขาเดินลงไปในเหมืองเขาเดินไปไม่สนใคร เขากำลังขุดเหล็กอยู่ดีๆ creeper มาระเบิดตุ้มเขาตกใจรีบออกจากเกม น่ากลัวมาก
นี่นะครับทุกคน ที่ขุดแร่แต่ ถ้าได้ยินเสียงฟ้าก็คือฝนตกนะครับ นี่ครับจะเป็น
เพราะว่าท่านผู้ชมอาจจะไม่ได้ยินหรอก
ที่ขุดหลุมนะครับอันนี้จะเป็นเคยเป็น
เหมือง
ใช่ครับมันเคยเป็น
โอ๊ยเจ็บหำ
หยาบคายมากขออภัยนะครับทุกคนแต่คนนี้มันพูดหยาบคายมาก
ก็มันเจ็บจริงๆอ่ะ
พูดดีๆเลยเธอ
งั้นเจ็บอวัยวะเพศ
อะไร อย่างนี้แหละ
เจ็บอัณฑะด้วย
หยุดพูดเถอะ นี่นะครับทุกคน
ไปแล้ว
เอ้ยอย่าเพิ่ง เอ้ยนี่นะครับทุกคนตอนผมมาเล่นนอกรอบผมได้เจอทางแล้วผมสำรวจไปแล้วที่หนึ่งเหลือแค่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูที่ที่เขาสำรวจแล้ว เดี๋ยวเราจะลองวางท็อตแล้วเดินไปนะครับ
อยู่ดีๆเดี๋ยวค้างคาวถ้าเปิดโหมดนั้นมันจะเจอไหมเฮ้ยอ๋อเดี๋ยวมันใกล้ถึงชั้นลึกแล้วนี่เมื่อกี้อ่ะเขาเห็นบล็อกอะไรอย่างหนึ่ง เนี่ย
จริงนะนี่นะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูนะครับ คลิปนี้ก็อาจจะไม่ยาวนะเพราะว่า ผมเคยอัดคลิปไหมครับยาวๆแล้วมันก็คนดูไม่ค่อยเยอะนี่ ทุกคนผมเจอ
ทาน
ทาน ขุดทานไปหนึ่งอัน โอ้
เชีย
เอ้ยอะไรอ่ะมีแสงนะเดี๋ยวทองแดงเดี๋ยวเราค่อยมาขุดนะครับ
แสง
เฮ้ยเพชร
เฮ้ยก็แสดงว่าที่นั่นมันมีไอ้นั่นสิลาพิษ
เออจริงด้วย
ก็ได้ยินว่ามันห่างกัน5บล็อกหรือเปล่าไม่แน่ใจ
นี่ไงลาพิษ
ฮะ
นี่ทุกคนเดี๋ยวผมขอขุดหิน
เฮ้ย
เล็กเล็กเล็ก
ตกใจหมดอ้าวมีลึกอีก
ผมขอขุดเหล็กกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องสำรวจก่อนค่อยมาขุดเผื่อมีเยอะกว่านี้
มีอีกไหมไม่มีแล้วมั้ง
เหล็กหมดแล้วเดี๋ยวเราจะลอง
ลาพิษมีไหมอ่ะไหนลาพิษ
น่าจะไม่มีมั้ง
ก็ได้ยินว่ามันห่างกัน 5บล็อกแล้วอะไรสักอย่าง
โอ้ยนี่ไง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 
นั่นนั่นนี่
นี่
ทดอ๋อจริงด้วย
เดี๋ยวเราจะไม่ขุดนะครับเพราะว่าผมขี้เกียจ
จะเก็บไว้ใช้ทีหลังว่างั้น
ใช่ใช่ใช่เอ้ยเจอเพชรอีก
เฮ้ย มีลาพิษอีก
เอ้ย ไม่ใช่ลาพิษนี่ไม่ใช่ลาพิษเอ้ยมีค้างคาวด้วย
ถ้าที่ไหนมันมีเพชรมันต้องมีลาพิษถ้าตรงไหนที่มีลาพิษต้องมีเพชรเชื่อเขาเพราะว่าเขาเคยได้ยินอยู่มันห่างกัน5บล็อกหรือตรงไหนอย่างไงนี่แหละ
นี่คือเพชรเม็ดแรกของเรานะครับทุกคน
แค่นี้นะ2 3 4โอเคมีแค่นี้กลับไปอีกที่
มันจะมีอาการแหลกบางทีนะครับทุกคน
เอาเลย
นี่ครับเดี๋ยวเราจะลองขุดตรงนี้ว่ามีกี่อัน
ถ้าท่านผู้ชมสำหรับท่านผู้ชมใดท่านใดรู้ว่า
2
ลาพิษอ่ะมันห่างจาก บล็อกเพชรกี่เท่าไหร่อ่ะฝากบอกด้วยนะครับ
คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ เอ้ยมี10ก้อน
ผมเคยดูมาแล้วในช่อง
อย่าพูด
ใครก็ไม่รู้อ่ะครับ
ช่องคนคนหนึ่ง
แต่คนดังแน่นอน ว้าวเรียบร้อย Deepstone
เฮ้ยไม่มีของด้วย ไม่นะทุกคน
เหล็กหล่นไปแล้วว่า ชื่อว่า ไปละไปดู Baby in Yellow
อย่าเพิ่ง ขึ้นยังไม่ได้เลยเนี่ย ทุกคนเหลืออีกนิดนึงผมจะขึ้นได้แล้ว
อ๋อก็ไม่ปักด้านล่างอ่ะ
นี่
อ๋อก็ย่อยลงไปก่อนสิ
โอ้ยร้อนแต่ไม่เจ็บทุกคนเดี๋ยวเราจะขุดเหมืองแค่นี้นะครับ เพราะผมขี้เกียจ
กลับขึ้นไปอีก พอรู้ไหมยูทูบเบอร์อะไรพวกนี้อ่ะมันไม่เคยมีขี้เกียจนะ ยูทูบเบอร์ทุกคนอ่ะจะไม่บอกว่าขี้เกียจ ยูทูบเบอร์ทุกคนอ่ะมักจะบอกว่าไม่ได้ขี้เกียจ อ๋อเขาเห็นยูทูบเบอร์แทบจะหมดทุกคนอ่ะบอก นั่นอัดคลิปอ่ะเกินครึ่งชั่วโมง
แล้วก็มาตัดต่อ
ท่านผู้ชมครับสำหรับใครที่ อยากสนับสนุนช่องเราท่านผู้ชมได้โปรดติดตามเราด้วยครับ
ใช่ครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ
ให้ถึง100,000 sub นะครับ
อย่าเพิ่ง
100,000 ทำไมกัน
ให้ถึง500ก่อนเถอะ
1,000
ให้ถึง500 ก่อน
1,000 คุณแม่เคยบอกแล้วไงอ๋อจำไม่ได้เหรอ
ว่า จะได้รายได้
นั่นแหละครับท่านผู้ชมสำหรับใครที่อยากจะมาเป็นยูทูบเบอร์นะครับก็เป็นได้เลยครับ การเป็นยูทูบเบอร์ดีมาก
ใช่ครับสนุกมากเลย ทุกคน
ถ้าเราเป็น TikToker ก็ได้แต่ความสนุกบางทีก็น่าจะมีสิ่งของให้เราได้ด้วยนะครับ
ก็คือ TikTok Award นะครับ ใครได้ TikTok Award ผมก็ไม่รู้นะครับ
พี่เซไซ
ใช่คนไหนอะ
คนที่บอกว่าไอ้นั่น ที่บอกว่าอยากทำให้วิทยาทุกคนหันมาสนใจวิทยาศาสตร์ขึ้น
อ๋อเคยดูแล้ว
นั่นแหละ
นี่นะครับทุกคนจะเป็นบ้านเก่าของเรา
ตอนแรกผมก็คิดว่าจะเป็นเลิกลักนะที่ได้
มีม้าของเหนือด้วย
ไปละ
เอ้ยเดี๋ยวมาดูบ้านเรามีรู
ไหน
เขาอันนี้เขาวางที่
เพื่อ
แล้วเห็ดจะขึ้น
ใต้ดิน
อันนี้จะเป็นที่ที่คือ
บ้านเก่า
อันนี้จะ
ว่างั้น
เป็นที่ที่เขาทำเอาไว้
เดี๋ยว แล้วมันมองตรงนี้ได้ไง
ไม่รู้ดิ มันเอาไว้มองเวลามีตัวอะไรมาเราจะได้ไม่ต้องออกจากบ้าน
แล้วเรามองเห็นได้ไง
เราจะมองเท้ามันไง นี่นะครับทุกคน
ไม่ใช่ทำไมมันถึงมองเห็นแบบร่องแบบเนี้ย
ไม่รู้ดิ
สำหรับใครที่รู้ท่านผู้ชมก็ฝากมาบอกด้วยนะครับ
ถ้ามันปิด ถ้าการคอมเมนต์มันปิดไป ก็ขออภัยด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เย้ บ๊ายบาย บ๊ายบาย
เอา
เอ้าทำไมมันกดยากจัง แป๊บหนึ่งนะครับทุกคน